ยื้อแตกห่า
ให้บางไหนถือถ่ายรูป
ถือสองตัวดิสองข้าง
ฮะ
ถือสองข้าง
ถือถืออีกไปเลย
เอาสิวะ
เออ
เห็นไหมวะ
เสร็จ
เออเกลือกินดินหมดเลยเออ
โอ้
ไปนะ
ไปได้เพื่อนไปได้เพื่อน
ถือถืออีกถืออีก
ไปกูแล้วแน่
โอ้
โอ้
โอ้จำบ่อยู่เด้อเว้ย
ไปถ่ายอยู่พุ่นยังมา ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปพวกเจ้านั่น
ไปน้ำใบปล่อยตามเหลือนบอกให้ไปน้ำใบปล่อย
เอ้ย
จับบ่อยู่
เอ้ยพ่อบังมีแต่บอกเฮ้ย
เดี๋ยวใส่เงินเดี๋ยวยืนยืนยืนดีคู่กันจังไทย
ใส่ให้ผม
จังอื่นไปเลยหลายตัว
เอานี่
เจ็บ
อ่ะใส่ได้รูปเลย
เอาไป
คักแน่คักแน่
โอ้ยจับไหม
ฮะ
เออพ่อสิเอาเด้อ
หัว